ช่วงหน้าฝนเจอเห็ดโคนเห็ดป่าออกเยอะมากเลยนะฮะวันนี้เจอป่าพอดีเจอ เห็ดออก อ่านั่นจะเป็นเห็ดโคนน้อยเนาะมาเนี้ยครับ อยู่เป็นกลุ่มเลยนะครับโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ อ่าอยู่ตามป่าตามประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บเห็ดไปแกงกันนะครับ เก็บเห็ดไปแกงกันเนาะ แต่ว่าเห็ดโคนเขาออกน้อยๆแต่ที่ไหนได้คือพอเก็บไปเก็บมาแล้วก็คือลามไปทั่วเลยยาวไปเลยครับ เต็มโห เยอะมากเลยนะครับนู่นนะฮะ อ่าอยู่ในป่าเนาะอยู่ในใบไม้ทับถมอยู่ก็คือโหมีแต่เห็ดโคนทั้งนั้นเลย อือหือวันนี้โชคดีจริงๆเลยเอ่อได้เห็ดโคนนะฮะ เอ่อหากินยากมากเป็นเห็ดป่านะครับ เดี๋ยวเราเก็บเห็ดโคนกันนะครับเดี๋ยวเก็บเห็ดไปแกงกันนะครับ นู่นนะฮะเยอะมากเลยโอ้โหขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะครับ มาดูความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับทำให้เกิดเห็ดโคนเนาะก็คือแบบโอ้เก็บยาวๆไปเลยนะครับ มี รอบๆต้นไม้เลยนะครับโอ้โห เดี๋ยวจะรวบรวมให้เพื่อนๆคุณผู้ชมได้รับชมนะครับ ดูนะว่าเห็ดโคนออกเป็นฝูงใหญ่เลยเป็นกลุ่มใหญ่เลยสวยงามมากนะครับ พอเราเก็บเห็ดมาเสร็จแล้วก็มานั่งทำความสะอาดนะครับขั้นตอนการทำความสะอาดก็คือขูด ขูดดินออกจากขาเห็ดนะครับประมาณนี้เนาะ ก็ขูดดินเสร็จแล้วก็จะได้ นำไปทำประกอบอาหาร ต่อในแนวลำดับต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรดีเนาะก็คือคุณผู้ชมเห็นแล้วก็ คิดว่าทำเมนูอะไรดีครับ ปริมาณที่ได้มาก็พอสมควรนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับคือเห็ดจาก หัวไร่ปลายนาก็เป็นเห็ดโคนน้อยนะครับเขาเรียกว่าเห็ดโคนน้อยเนาะแต่ว่าขาเขาอวบมากเลยเนาะอืมก็ได้ปริมาณเยอะอยู่นะครับพอกินนะครับ เมนูอะไรดีเอ่ยนะครับ